สามสัญญาณอันตรายทางการเงินที่คุณอาจไม่เคยรู้ สวัสดีครับผมโค้ชบอสวัยรุ่น HappyMoney นะครับผมก็ยินดีต้อนรับคนดีคนเก่งทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องแห่งการให้ช่องแห่งการแบ่งปันนะครับผมและสิ่งที่คนจะได้รับในวันนี้นั่นก็คือสุดยอดความรู้ทางการเงินดีๆครับที่ผมเนี่ยอยากจะนำมาแชร์แบ่งปันให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับทุกคนให้ทุกคนเนี่ยได้เรียนรู้ทุกให้ทุกคนได้ตระหนักแล้วก็เอาไปปรับปรุงปรับใช้นะครับผมแล้วก็สามารถแก้ปัญหาทางการเงินได้อย่างทันท่วงทีได้นะครับซึ่งวันนี้นะครับผมผมเองเนี่ยก็ได้นำประสบการณ์ต่างๆครับมาจากการอ่านหนังสือของอาจารย์จักรพงศ์เปลี่ยนหนี้เป็นอิสรภาพทางการเงินนะครับผมของอาจารย์จักรพงศ์ The Money Coach นะครับแล้วก็ผนวกกับประสบการณ์ส่วนตัวของผมเองด้วยนะครับที่ได้เริ่มแก้ปัญหาทางการเงินได้เริ่มแก้ปัญหาหนี้ที่บ้านนะครับผมตั้งแต่ ตั้งแต่อายุ สิบสี่ ปีนะครับผมจากหนี้ ห้า ล้านเหลือ หนึ่งจุดห้า ล้านในวันนี้นั่นเองนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะผมและสิ่งนั้นนั่นก็คือนะครับก็เริ่มที่ข้อแรกสัญญาณอันตรายอยากให้ทุกคนลองตอบดูนะว่าเคยเป็นกันหรือเปล่านะครับผมข้อแรกเลยนั่นก็คือว่าเฮ้ยเราเนี่ยเคยทำ พวกแบบว่าเคยจดบัญชีครับเวลาเรากินข้าวเราซื้อของซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั่นเราก็จดว่าอ่ะฉันซื้ออันนี้นะวันที่เท่านี้นะแต่ว่าครับจดไปเท่าไหร่ก็ไม่รวยงั้นจะจดไปทำไมงั้นเลิกจดเลยละกันนี่ก็คือสัญญาณอันตรายข้อหนึ่งครับสัญญาณอันตรายข้อสองครับก็คือว่า เฮ้ย เคยทำพวกแบบว่างบที่เขาบอกว่าให้ทำล่วงหน้าไป หกเจ็ด เดือนแปดเดือนหรือหนึ่งปีเนี่ยเคยทำแล้วนะแต่ว่ามันติดลบตลอดเลย งั้นก็ไม่ต้องทำมันเลยแล้วกัน นะครับนี่ก็คือสัญญาณอันตรายข้อที่สองและสัญญาณอันตรายข้อที่สามครับนั่นก็คือในเรื่องของการลงทุนครับเมื่อไหร่ก็ตามที่มีคนมาชวนเราลงทุนนะเราก็มักจะไปเชื่อเขาหลงเชื่อเขาแล้วก็สุดท้ายโอ้โหเขาก็ชิ่งหนีไปนะครับแล้วก็โอ้โหก็แหมตบเข่าตัวเองดังๆแล้วก็บอกว่าแม่ไอ้บ้านะครับผมหรือว่าจะเป็นแบบ เจ็บใจชะมัดญาติเลยอะไรแบบนี้นะครับผมอ่านี่ก็คือสัญญาณข้อที่สามครับทีนี้ครับทุกคนแถมให้อีกข้อหนึ่งแล้วกันนะครับผมเป็นข้อที่สี่นะครับนั่นก็คือว่า ไม่รู้เลยว่าในอีกหกเดือนข้างหน้า การเงินในกระเป๋าของเราจะเป็นอย่างไรนี่ก็คือสัญญาณที่สี่นะครับที่ผมบอกเลยนะว่าโอ้โหเป็นสัญญาณที่อันตรายมากๆนะถ้าเราไม่รู้ว่าในอีกหกเดือนข้างหน้าเงินของเราเป็นเท่าไหร่นะครับผมก็ไม่แนะนำให้ทุกคนเนี่ยไปเริ่มลงทุนอะไรทั้งนั้นเลยนะทุกคนอยากให้ทุกคนเริ่มต้นจากการบริหารค่าใช้จ่ายง่ายๆของเราก่อนนี่เองนะครับสำคัญมากๆเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกท่านมากเลยนะครับผมอย่าลืมนำเคล็ดลับเหล่านี้ไปปรับปรุงไปปรับใช้แล้วก็ให้ทุกคนได้เอาไปตระหนักนะครับผมแล้วก็ได้สามารถเอาไปแก้ไขได้อย่างทันท่วงทีนะครับผมสำหรับวันนี้ผมโค้ชบอสวัยรุ่น HappyMoney ขอบคุณครับบ๊ายบาย